ห้า เทคนิคแก้ผมเป็ดให้สาวผมประบ่า ปัญหาเรื่องผมของสาวผมสั้นและสาวผมประบ่าเกือบทุกคน ที่ส่วนมากจะมีความตรงและบาง ซึ่งบางทีก็เป็นปัญหาเวลารีบๆไม่มีเวลาจัดทรงผม เพราะมันจะมีความเป็นเป็ดและปลายกระดกซึ่งไม่มีความสวยเลยค่ะ วันนี้เรามีวิธีมาแนะนำ รับรองทำตามแล้วสาวๆจะอุ่นใจถึงแม้จะเป็ดแค่ไหนก็กลับมาสวยได้แน่นอนค่ะ หนึ่ง เป่าผมให้แห้งหลังสระผมทุกครั้ง สาวๆคนไหนที่สระผมแล้วไม่ชอบดรายให้แห้งด้วยความร้อนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะ เพราะการไม่ทำให้ผมและศีรษะแห้งทำให้ผมเป็นเป็ดและกระดกได้ หากไม่จัดทรงด้วยความร้อน และถ้าหากใครชอบสระผมตอนกลางคืนแล้วไม่เป่าผมให้แห้งก่อนนอน นอกจากผมจะเป็นเป็ดแล้วอาจทำให้เกิดเชื้อราที่หนังศีรษะได้อีกด้วยนะคะ สอง เครื่องม้วนไฟฟ้า เครื่องหนีบไฟฟ้ารวดเร็วทันใจ สิ่งที่จะเปลี่ยนผมเป็ดเป็นผมปังได้อย่างรวดเร็ว ก็คงหนีไม่พ้นเครื่องม้วนผม หรือเครื่องหนีบผมไฟฟ้า ที่สาวๆสามารถทำในตอนเช้าก่อนไปทำงานหรือเรียนได้อย่างรวดเร็ว จะม้วนหรือจะหนีบผมก็สวยปั๊บได้ภายในพริบตาค่ะ สาม โรม้วนผมมีประโยชน์ บ้านใครไม่มีที่ม้วนไฟฟ้าหรืองบไม่พอ เราขอแนะนำว่าซื้อโรม้วนผมมาทดแทนได้ค่ะ แถมราคายังถูกกว่าเยอะเลย ก่อนนอนก็นำมาม้วนที่ปลายผม ตื่นเช้ามาจะได้ลอนสวยๆเลยทีเดียวค่ะ หรือใครไม่อยากม้วนก่อนนอนก็สามารถม้วนตอนเช้าได้ถ้ามีเวลา แค่ม้วนเข้าไปที่ปลายผม เช่นกันและใช้ไดร์เป่าผมร้อนจนเซ็ตตัว แค่นี้ผมเป็ดก็ตกรอบแล้วล่ะค่ะ สี่ บำรุงด้วยออยล์หรือผลิตภัณฑ์แต่งทรงผม ทางเลือกเกือบสุดท้ายคือการบำรุงผมด้วยออยล์หรือไม่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม บำรุงเพื่อให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้นอยู่ทรงไม่ชี้ฟู ถ้าขยันบำรุงแล้วไม่ได้ผลจริงๆ ก็ต้องจัดหนักด้วยสิ่งที่ช่วยจัดทรงผมนี่ล่ะค่ะ และไม่ควรเลือกสิ่งที่ทำให้ผมแข็งนะ นอกจากจะดูไม่ธรรมชาติแล้วยังดูไม่เป็นทรงอีกด้วยค่ะ ห้า มัดผมก่อนนอน มัดผมในที่นี้ไม่ได้เป็นการมัดแบบรวบขึ้นไปทั้งหมดนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด แต่เราจะให้สาวๆมัดเฉพาะปลายผมโดยให้งุ้มเข้าไปข้างใน จะทำก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้ แต่แนะนำว่าตอนเช้าควรใช้ลมร้อนจากไดร์เป่าผมเพื่อให้ผมเป็ดของเรานั้นกลายเป็นผมลอนสวยและอยู่ทรงได้นานค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ทริคที่ช่วยให้ผมของสาวๆนั้นหายเป็ดสักที หรืออย่างน้อยแค่แค่ชั่วคราวค่ะ พอผมของสาวๆยาวขึ้น ความเป็ดก็จะหายไปแล้วค่ะ อดใจรอสักพัก และก็แค่ทำตาม ห้า ทริคที่เรากล่าวมานี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมกระดก หรือผมเป็ดอยู่ก็คงแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ